ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะ มาให้ดูวิธีเก็บพริกแบบแช่ช่องฟรีซนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรครับ พริกเนี่ย ที่จะบอกก็คือแช่ช่องฟรีซได้ครับเนี่ยครับ เก็บนี่ประมาณเกือบจะ2 เดือนแล้วนะครับเนี่ยครับดูนะครับฝ้าขึ้นอยู่เลยนะครับ เห็นไหมฮะแข็งเป๊ก คือมันก็มีวิธีเก็บหลายแบบใช่ไหมครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมเราไม่เก็บให้มันง่ายๆพอดีที่บ้านผมใช้วิธีเข้าช่องฟรีซอันนี้คือไม่ได้เก็บนะครับเห็นไหมฟังเสียงนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีคนกลัวว่าอ้าวแล้วถ้าเกิด เอาพริกเข้าช่องฟรีซเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่อง มันแข็งไปว่ากินไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับวิธีนะฮะเวลาจะใช้นะครับ ก็แค่ เนี่ยครับผมก็จุ่มน้ำธรรมดาเนี่ยครับนี่นะฮะ แล้วจุ่มเสร็จนะครับดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะใช้ได้ปกติครับฟังเสียงก็ได้ครับ นี่ไหมฮะ อันนี้คือช่องฟรีซนะครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้ที่จะบอกง่ายๆเลยครับก็คือพริกครับ เราสามารถเก็บเข้าช่องฟรีซได้ครับไม่ต้องกลัวว่ามันเสียนะครับเนี่ยครับ เก็บได้นานครับเดือน2เดือน3เดือนจนลืมครับ เวลาใช้เอาออกมาครับแล้ว จุ่มน้ำครับ ปกติครับใช้ได้เลยครับไม่ต้องไปวุ่นวายซับซ้อนครับเก็บได้นานกว่าด้วยครับยังไงก็ลองดูนะครับเป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็ผมว่าหลายคนไม่ทราบเลยครับจริงๆคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าก็มีคนไม่รู้จริงๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ Daddy do station หรือว่าสถานีพ่อบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ